ถ้าเข่าสุกพอดีเลย
อืม มันก็อยากเกิดเลย อยากที่ดูแล้ว เอาห้องสองอันมันจะพลิกสบาย
ไฟกระแดง เรียบพอดี
เอาก็เอาเข้ามาหน่อย ใส่เกลือนี่นะมัน
หน่อยใช่หน่อย
เกลือพอดี
อันคนมานน่ะกินแต่ข้าวจี่ซื่อๆ ทาเกลือ
เดี๋ยวนี้ประยุกต์ ใส่ไข่ แต่ก่อนไม่ได้ใส่เกลือซื่อ
จักมันแซ่บหม้องใดบัดนี้ ใส่เกลือ
มันบ่มีแต่ก่อนนะ ยากจน ไม่มีแม้แต่ไข่
กินกับ
กับข้าวกับเกลือก็พอแล้ว
เกลือนี่ คักแล้วที่ซั่น
ตัวนี้มันคือมืออะไรมันเข้มแห้ง
อืม
ตัวนี้
ตัวห้องสุดท้ายมือ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงงานไหมพอดีครับ แขน ยามหนาวใช้งานไหม ขี้ข้าวขี้ข้าว ไฟแห้งก็ <coughs> เอาขี้เถ้ามาใส่ข้างใต้ไว้ ไฟมันลดความแรงลง จักหน่อย เบิ่งแนวทำไม
ก้าวไปก้าวมาก็มันเข้มพอเลย
นี่เหลืองๆแบบนี้สิได้แล้ว แล้วอีกทางหนึ่ง ข้าวมันก็สุกแล้วล่ะให้มันกรอบ สาเหตุที่ต้องย่างก่อนก็เพราะว่า เวลาเราทาไข่แล้วมันจะ ย้อย มันสิละลายไหมมันสิจาง ฉะนั้นก็ต้องทำให้มัน เกาะตัวจับตัวแบบนี้ครับ เอาไฟเผา ย่างซะก่อน มันจะได้เวลาจุ่มไข่เข้าไปมันจะได้ ไม่เหนียว เรียกว่าพี่ช่าง เรียกว่าอะไร นี่ก็ พอได้อย่างนี้ทั้งสองข้างแล้วก็ จุ่มไข่ครับ ไข่นี้เราปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาให้ทั่วครับ ดูทั้งสองด้านครับ เนี่ยถ้าไม่ทำให้มัน นั่นใหม่ก่อนทำให้มัน โดนความร้อนก่อนมันก็จะ ข้าวมันจะเหนื่อย <laughs> เอิ้นว่าพี่แซง เข้ามาที่จานนะ มันสิละลายนะเขาเอิ้นว่าพี่แซง ข้าวมันจาน พะนะ มันสิแตกไปง่ายๆมันจะไม่ก่อตัว รอบแรกอันนี้รอบแรก รอบแรกเอาก็ใส่ไปก่อน ปึ๊บปึ๊บเนี่ย แป๊บเดียว แป๊บเดียวได้ที่แล้วครับแป๊บเดียวสุกแล้ว โอ้ อยากให้ทุกคนได้มา สัมผัสกลิ่น อันนี้ไหม้ก่อนแล้ว จุ่มครับจุ่ม กิน ไข่ที่มัน โดนความร้อนโดนไฟแล้วเนี่ยมันหอมคักเลย กลืนน้ำลายเอือก รอบแรกไม่ต้องเยอะ ก็ เนี่ยแป๊บเดียว แป๊บเดียว สุกเดียวอันนี้ก็ที่สุกเลยนี่ ไฟมันก็ได้การ จัดไป ปั๊บ นี่ก็ได้การแล้ว จัดไปครับเรามี10ปั้นครับ ก็ตกคนละ2คนละ2ปั้นครับ ยิ่งเกิดบ่ได้บ่มักไข่ก็ รอบเดียว รอบเดียวก็พอเลย งามสีสวยแล้วตอนนี้ ทางนี้ไฟแห้ง ทางนี้ไฟแห้งครับ สุกแล้วเด้อนี่ได้แล้วเด้อนี่ นี่พร้อมกินเลยเด้อนี่ คันบ่ ใส่ไข่อีกรอบนึง นี่แป๊บเดียว ขั้นตอนมันยากตอนเรานึ่งข้าวนี่ละ <laughs> มาปิ้งมันก็ เตรียมก็ได้แล้ว นี่ก็สุกแล้วนี่ สุกแล้ว ขั้นตอนการปิ้งบ่ยากเลย ยากตอนนึ่งข้าวครับพี่น้อง ฝั่งนี้ไฟแรง หมูก็จะสุกไปแล้ว เดี๋ยวไปเอาจานมาใส่ก่อน โอเคครับ ไม้นี้สุกแล้ว นี่ เดี๋ยวไปชิมเบิ่งก่อน ในการนี้บ่ ต้องชุบอีกบางทีมันก็หนาได้นะ ไข่ที่ใส่ไปก็หนาเติบอยู่เด้ โอ้โอ้มันไหม้แล้วบ่ตัวนี้ว้ายไหม้แล้วไหม้แล้ว <laughs> ไฟแฮงตรงนี้ ไฟมันแฮงครับ นี่ดีนี่ดีเกือบตัวนี้ เกือบไหม้แล้วพี่น้อง เอานี่ก็ได้การนะ ปิดปึ๊บปิดปึ๊บ ท่านได้จุ่มตัวนี้ จุ่มไข่ซะก่อน โอ้ลืมเอาจุดนั้นมาลง <coughs> เอาจุดถัดไปมาลง นี่ก็ลงใหม่ นี่ก็ติดกันมาทางนี้ สองไม้ นี่ก็พอดีสุกก็ขึ้นแล้วบัดนี้ ปั๊บ นี่ทางหนึ่ง นี่ ก่อนส่งมอบให้ผู้บริโภค เราก็ต้องทำการ QC ก่อนครับ โอ้ ควันควัน เห็นนี่ปะ QC ก่อนครับลำแรก เกือบแล้ว พอดี ไข่มันซึมเข้าไปในเนื้อข้าวพอดี ไม่ต้องซ้ำ อ๋อพอดีเลย
โอ้แรงโอ้
เสิร์ฟกันกับบัดนี้ พี่มึงดูมันหนาพออยู่ปะ
ลองดูก่อน